ตัวนะพี่นะ ได้เลย นะครับ พิมพ์นี้น่าจะมีหลายตนอยู่นะ ครับ มีหลายตนอยู่นะ ตัวนี้ไม่สวยนะไม่สวยเดี๋ยวผมเก็บวางไว้ข้างๆก่อน นะ วับวับวับ ดูว่าใครอีกนำพิมพ์นี้ไปใช้นะเอ๊ะทำไมไฟมันมืด ได้ไหมแอดมิน คิดว่าลืมจ่ายค่าไฟนี่ <laughs> นะพี่นะมืดไหม ผมว่ามันมืดยังไงไม่รู้ตอนนี้ หาจัดสรรโฟกัสใหม่ นะพี่ชายนะ ใครอยากได้ทักได้เลยนะพี่ชายนะงั่งนะครับอยู่ในสายเมตตามหานิยมนะฮะ ลองนำไปพกพาดูได้นะพี่นะว่างั่งดียังไงไม่ดียังไงนะ ครับ ผมบอกได้แค่คำว่าสุด นะครับใครพกพางั่งจะถือว่าสุดแล้ว พี่ลองนำไปอธิษฐานขอพรดูได้นะพี่ชายนะ งั่งเนี่ย นะครับ ใครเคยเห็นพิมพ์นี้บ้างไหมครับพี่ๆนะ ตัวนี้ผมล้างมานะตัวนี้ผมล้างเลยนะ นี่ ตัวนี้ผม ไอ้นี่นะ ล้างแล้วนำไปแขวนสักพักหนึ่งช่วงก่อนๆหน้านู่นนะพี่ๆนะ ตัวนี้เขาไปขุดมาได้นะ นี่ตัวนี้ผมล้างหมดนะพวกนี้เพราะว่าผมใช้เอง นะพี่ชายนะ ตัวนี้สามตัวนี้ยัง หวงแหนอยู่นะเนี่ย นะครับหวงแหนอยู่ นะครับสามตัวนี้ก็ โอ้โห สุดนะพี่นะอยู่ในสายเขมรนะพวกนี้นะ พี่นะ เป็นงั่งมนุษย์หินนะเขาว่ากันนะ พี่นะพิมพ์นี้ เขาตั้งชื่อไว้นะ พี่นะ แต่ผมก็จะเก็บไว้ก่อน เพราะบางตนก็ไม่ได้เปิดนะพี่ชายนะบางตนก็ไม่ได้เปิด นะครับ ให้แม่เปิดผมนะพี่ชายฝากมาจากใต้นะ แม่เปิดตัวนี้ก็ถือว่า โอ้โห แก่ทองแดงนะพี่นะคนนี้ถือว่าสุดยอด มีตัวผู้ตัวเมียนะพี่นะพ่อเปิดนะ พ่องัดนะแม่เปิดนะนี่นะ เก็บไว้ก่อน นี่นะพี่ชายนะ โอ้โห สมัยก่อนเขานำไปใช้พวกไว้ในกระเป๋า ไอ้พวกแม่ปือนี่ไว้พวกที่ทอนตังนะพี่นะเป็นตะกร้าทอนตังพวกนี้นะ สมัยก่อนนะ พวกกิจการพวกค้าขายนะพี่นะ พวกร้านขายของชำพวกนี้นะส่วนมากในสายของ ภาคเหนืออย่างนี้จะเยอะหน่อยนะทางฝั่งนู้นนะพี่นะ นะครับ ถือว่าสุดยอดนะพี่นะแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยก็จะอยู่ประมาณนี้นะพี่ชายนะ นี่ ยุคใหม่ๆเขาก็จะเริ่มจานอักขระแล้วนะ เริ่มจานอักขระตัวยันแล้วนะเห็นไหม พี่ๆนะ เริ่มจานใส่ในตัวแล้ว นะครับ ในช่วงนี้ก็ หาตัวไหนนะ นี่ นะ ดูนะพี่นะ ขนาดแบบนี้ผมยังซื้อเข้ามานะ <laughs> นะพี่นะน่าจะติดมือแล้วตัวนี้ ดูเนื้อดินผมซะก่อนนะพี่ชายนะ แดงแป๊ด นะพี่นะ รับประกันแท้ให้ทุกตนนะพี่ชายนะใครซื้อไปจากผมนะ ผมรับประกันให้นะครับ ตัวถูกก็จะ ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่พวกนี้นะพี่ชายนะ พวกนี้ ตัวถูกๆหน่อยนะ ตัวถูกๆหน่อย นะครับ ก็มีหลายต้นอยู่นะตัวถูกๆเดี๋ยวผมหาอยู่ไหนไม่รู้ นะครับ ช่วงนี้กำลังจะหันไปเล่นทางตาแดงดูนะพี่ชายนะ นะครับ ช่วงนี้ กำลังจะหาหัน ทิศทางบ้างนะพี่ๆนะ เพราะว่าฐานดินผมมีเยอะแล้วในช่วงนี้นะ ฐานดินผม ไฟทำไมไม่มันมืดยังไงไม่รู้นะพี่นะ ว่า เดี๋ยว หามุมก่อน มันเป็นยังไงไม่รู้ตอนนี้ ได้ไหมแอดมิน นี่นะ สวัสดีพี่ๆทั้ง215ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ในช่วงนี้นะครับ ตัวที่สวยนะพี่นะใครถูกใจจัดได้เลยนะพี่นะ ใครถูกใจนะ ชุดนี้ ชุดแจ้งเกิดนะ ใครได้แจ้งเกิดไหมครับ <laughs> พี่ๆ ชุดแจ้งเกิด นี่นะชุดแจ้งเกิดนะ นะครับ เอ๊ะทำไมมันเป็นยังไงไม่รู้นะวันนี้
ได้
ได้อยู่อ๋อครับผม นี่นะพี่ชายนะชุดแจ้งเกิด ผ่อนได้นะพี่ชายนะใครอยากได้ก็ มีหมดผ่อน1 เดือน2 เดือน3 เดือนเอ้ย3 เดือนไม่น่าจะถึงนะพี่นะ2 เดือนพอ3 เดือนนี่จำขี้เกียจจำนะเดี๋ยวลืม <laughs> นะพี่นะพิมพ์เกตตุ่มนะพี่นะ ต้องใช้หน่อยนะ ใครนำไปใช้นะ ต้องใช้นิดหนึ่งในช่วงนี้ถ้าใช้แล้วผิวก็จะสวยนะ ใช้ผิวสวย นะครับ ผิว พวกนี้ นะครับ พวกนี้ถ้าใช้นิดนึงผิวเขาจะเปิดๆไง หรือใครอยากดู กำดอผมนะนี่ องค์ใหญ่นะหนัก หนักนิดนึงอ่ะ นะพี่นะ เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะเนื้อตะกั่ว นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะพี่นะ นะครับ ผมว่าจะไปแล้วนะเมื่อกี้แอดมินบอกว่าอย่าเพิ่งวางก็คุยไปเล่นๆไปเรื่อยๆนะพี่ๆนะ นะครับ แอดมินบอก ก็ คุยเล่นไปเรื่อยๆก็ได้หมดนะพี่ชายนะนี่ตัวหนึ่ง นี่นะพี่ชายนะ สมัยก่อนมันตัวยาวนิดนึงนะพี่นะอยู่สร้างอยู่ในประมาณราวๆ24 กว่าๆนะพี่นะ เพราะว่าห่วงมันเป็นห่วงเชื่อมไง ใช่ไหมในช่วงนี้นะห่วงเชื่อมนะครับ ผมก็ ถ้าใครอยากได้ตัวไหนผมก็ จัดสรรไว้หมดแล้วนะพี่นะ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับ นะฮะพิมพ์อื่นๆก็มีนะพี่ชายนะพิมพ์อื่นๆนี่ พิมพ์อื่นๆนะ พิมพ์ตัวยูเกรดยาวนะเกรดยาวก็จะ บางพิมพ์นี้พิมพ์ตัวยูก็มีนะพี่นะ พิมพ์นี้เกรดสั้นเกรดยาวนะ ครับ มีเหมือนกัน กินน้ำแป๊บนะพี่นะ อ๋อ สุดยอด <laughs> แอดมินยังขำเลยนะ พี่ๆนะ แบบนี้ โดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะพี่นะพวกโภคทรัพย์พวกนี้นะ ลองนำไปซื้อหวยดูได้นะพี่นะบางทีนะ น้องที่เข้าไป อีกคนนึงก็บอกว่า นำจากผมไปเขาถูกหวย2 ใบนะช่วงก่อน นะครับ พิมพ์ได้สวยนะครับ อ๋อต้นไหนพุทธคุณแรงไงพี่ ต้นที่มาเข้าฝันนะตัวนี้ไอ้ต้นนี้เลย พี่ชาย นี่นะ ไอ้ต้นที่มาตอนที่ซื้อมาสมัยนู้นนะพี่นะ มาเข้าฝันเลยนะตัวนี้ นี่นะพี่นะดินมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่ชาย นี่นะ เห็นไหม โคนดินมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะ ตัวนี้ก็ถือว่ามาแรงนะตัวนี้ บางตนมาเข้าฝันนี่ถือว่าตัวนั้นถือว่าแรงนะพี่นะ พวกนี้ ว่าบางทีผมมีเยอะๆอย่างเงี้ยบางตนจะไม่ค่อยมาแรงหรอกนะพี่นะแต่ว่าตัวนี้มาแรง นะครับ พี่เขาฝากไว้นะตัวนี้ พี่เขาฝากไว้ บอกว่าปล่อยเลยไหมพี่ไอราคาเขาให้มาแล้วนะ ก็บอกเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน <laughs> โอ้พี่เขาก็หวงด้วยนะตัวนี้ พี่เขาก็หวงตัวนี้นะพี่นะ พี่เขาฝากไว้นะพี่เขาก็หวงด้วยนะ ตัวนี้ ก็เอาไว้นี่ก็เอาไว้นี่ก่อน นะครับ รอคนที่ใช่นะฮะ นะครับ รอเจ้าของเขาจริงๆนะครับ อย่างเช่นผมก็เชียร์นะตัวเล็กเนี่ยผิวเขามันสวยดีไง นะตัวนี้ผิวมันสวย ผมว่านะ ผิวสวยดี แต่ผมเน้นอยากให้ เน้นดินแบบนี้ให้ นี่สีส้มเนี่ย <laughs> สีส้ม นะพี่นะดูนะ ผมว่าดินแบบนี้มีเอกลักษณ์ดีนะพี่ชาย นะพี่นะ พวกนี้สมัยโบราณนะครับผมโอ้โหสุดนะพี่ นะครับสุดจริงๆพวกนี้ ตัวนี้สองตัวนี้สวยนะผมนำไปใช้อยู่ สวยจริง แต่คู่หูผมเป็นตัวนี้ไง คู่หูผมนะนี่พิมพ์ด้วยกันนั่นแหละ นี่นะคู่หูผมนะไอ้ตัวนี้ แต่ช่วงนี้ผมพกไอ้ตัวนี้เฉยๆ พกอยู่ตัวนี้ ตัวนี้มันติดใจนะมันสวยสวย มันเป็นบางวันนะบางวันสวยสวย นี่นะพี่ชาย ตัวนี้มันสวยจริง บางวันสวยมากนะบางวัน นะครับบางวันนี่สวยมาก งั่งนี่เขาโดดเด่นในสายเมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดบางทีถ้าเราจะมีเรื่องอะไรบางทีเขาจะส่งซิกเราก่อนนะพี่นะ บางทีอยากขยิบตาเราบ้างแหละบางทีนะ ยัง เอาเก็บไว้ก่อน <laughs> ก็